สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ REDZING CLASS เซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง PC กับมือถือเลยครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นแนวแบบดั้งเดิมนะครับเซิร์ฟนี้จัดให้คุณแล้วนะครับ ลองเข้ามาเล่นดูนะ เข้าเล่นได้เลยนะครับ ทั้ง PC กับมือถือ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ นี่เป็นไอ้หนุ่มหน้าหล่อคนนี้เลยนะครับพอเราเข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ อย่าลืมมารับของขวัญเด็กใหม่ตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าแจก 500 point แล้วก็แถม VIP ด้วย 7 วันนะครับ นี่พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ของแจกเพียบเลยนะ เปิดในกระเป๋าเราได้เลยนะครับ นี่มีมือถือ1เครื่องกาชาปอง1อัน เป็นกาชาเปิดรถฟรีนะครับ นี่เป็นกาชาแบบถาวรด้วยแหละนะครับ นี่รอมันเปิดสักครู่หนึ่งมันไม่มีรูปนะอาจจะเป็นที่ mod นะนี่เลย ปิด mod ก่อนหุย รถโคตรเท่ นี่มีรถพวกนี้นะครับ แต่ผมไปลง mod มาทุกคนน่าจะเป็นรถปกตินะ ก็ไปลง mod ได้นะครับ จะได้รถเท่ๆเนาะโอเค เดี๋ยวเราเสกรถกันดูนะครับ มาถึงแล้วก็เสกกันหน่อย นี่ได้คันนี้เลยนะเมื่อกี้เดี๋ยวเราออกจากรถก่อน กดออกนะครับ เดี๋ยวมาโชว์รถกันหน่อย นี่เลยครับ รถที่ได้มาคันเมื่อกี้โคตรสวยเลยนะ นี่ลองมาเล่นดูนะครับ และต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมเขียวแดงในเซิร์ฟนี้กันนะครับ นี่เปิดเรื่อยๆนะครับ แค่พิมพ์ทับเข้าร่วมเท่านั้นนะครับ หลังจากที่เราพิมพ์ทับเข้าร่วมแล้ว เราก็จะมาอยู่ใน map แคบๆตรงนี้เลยนะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็มารับอาวุธตรงนี้เนาะนี่ตรงที่เราเกิดนี่เลยนะพอเรารับอาวุธแล้วนะครับ มันจะมี3อันให้เราเลยนะ จะมีปืนสั้นไรเฟิลแล้วก็ AK เลยนะครับโอ้โหโคตรโหดเลยนะนี่แล้วก็สามารถมาเล่นกับเพื่อนได้นะครับ ใครนั่นอยู่แอบอยู่ในซุ่มนะครับ ซุ่มอยู่ในแอบ <laughs> เฮ้ยทำไมซุ่มอยู่ตรงนั้นล่ะเพื่อนออกมาต่อสู้กันซิ ยิงกันนะนี่เลยผมว่าแนะนำให้ใช้ AK นะครับเพราะว่ามันโหดมากนี่เลย <laughs> เรียบร้อยครับจังหวะนี้นี่เลยนี่ครับลองแอบซุ่มนะครับ ถ้าเราใช้ไรเฟิลนะครับ รู้สึกว่า damage มันจะแรงมากเนาะยิงประมาณสักน่าจะ3ทีเนาะน่าจะเรียบร้อยนะครับนี่เลยแล้วก็ลองมาเล่นดูนะแต่ว่าถ้าอยากจะให้ยิงให้ตายแล้วก็มันๆนะผมบอกเลยว่าต้องใช้ AK นะครับนี่เลย <laughs> ใช้ AK นี่เหมือนโกงนะครับโอ้โหดูเด็กยิงแบบรัวๆกันเลยทีเดียวเชียร์นี่เลยเรียบร้อยครับจังหวะนี้ลองมาเล่นดูนะมันก็จะมีการนับแต้มก็ด้วยนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเลเบลในเซิร์ฟกันเลยนะครับถึงจะเป็นที่เก่าแต่เขาปรับ map ใหม่นะครับอย่างสวยเลยนะและผมลืมบอกไปนะเมื่อกี้เราได้มา500 point ใช่ไหมแล้วก็เอา500 point น่ะไปซื้ออาวุธ donate แล้วกันนะครับนี่เลือกไปที่ donate ตรงนี้นะแล้วก็ซื้ออาวุธ donate ตรงไหนวะดูก่อน <laughs> อาวุธแฟชั่นเหรอดูหน่อย500เฮ้ยนี่ไงซื้อได้ว่ะ มีดสั้นดาบมณีนี่ไงซื้อดาบมณีแล้วกันนะผมซื้อแล้วนะตอนนี้แล้วก็ลองใช้ดูหน้าตาเป็นไงเนี่ย ฮึบ เฮ้ยโอ้ยดาบมณีว่ะ นี่ไม่ต้องไป <laughs> ฟาร์มแล้วนะได้อาวุธมาแล้วปะลุยครับจังหวะนี้ ลุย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  นี่ครับ อันนี้เป็น map ใหม่นะนี่เลยเขาทำใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะมีห้องตรงนี้ด้วยนะ นี่ห้องอะไรไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน เขากำลังปรับอยู่นะแล้วก็มีต้นไม้ยักษ์ตรงนี้ด้วยนะครับต้นไม้โลก SAO ว่าไปนั่นนี่เลย แล้วก็จะมีเหมือนสะพานตรงนี้ด้วยนะนี่อันนี้เป็นเลเบลนะครับเข้ามาตีกับเพื่อนได้เลย แล้วก็ฝั่งด้านบนนะครับก็จะมีสนามที่2นะครับของเลเบลนะถ้าใครอยากตีแบบส่วนตัวนะเพราะว่าอาจจะอยู่ตรงนี้แล้วมีคนเยอะเกินไปนะเราก็อาจจะต้องเข้าไปด้านในตรงนี้นะนี่เลยด้านในตรงนี้มันก็จะเป็นไอ้สนามที่แข่งรถนะนี่เลยนี่มาตีกันตรงนี้ได้นะครับนี่ ลองเข้ามาเล่นดูได้ครับเซิร์ฟนี้นี่เลยต่อไปเดี๋ยวเรามารีวิวเต็นท์รถกันบ้างนะครับสำหรับคนที่ชอบแนวแบบคลาสสิกคลาสสิกนะครับมาเดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปสำหรับด้านในตัวนี้ครับก็จะมีจุดซ่อมรถนะแล้วก็จุดเสกรถต่างๆนะครับแล้วก็จะมีธนาคาร ATM ตรงนี้ด้วยนะสามารถมากดตังค์ได้นะครับนี่เลยยอดเงินปัจจุบันของคุณ0 บาท <laughs> ถอนโอนฝากได้หมดนะครับเซิร์ฟนี้นี่เลยมาตรฐานเลยครับแล้วก็ฝั่งนี้ถ้าใครจะซื้อรถนะครับก็มาซื้อได้เลยนะและถ้าเราพิมพ์ทับ buy car แบบนี้ไม่ได้แสดงว่าเรายังไม่เก็บรถนะเราต้องพิมพ์ทับเก็บรถก่อนหรือว่าไปเก็บรถก่อนนะเราถึงจะกดได้นะครับนี่เลยมันก็จะบอกนะครับว่าในเซิร์ฟนี้มีรถอะไรบ้างนะครับและแอดมินก็แยกหมวดหมู่ให้เลยนะครับนี่เลยเห็นแบบง่ายๆนะครับก็จะมีรถจักรยานรถเก๋งออฟโรดนะครับแล้วก็จะมีรถตู้รถแบบอุตสาหกรรมก็มีนะครับรถอุตสาหกรรมนี่ถ้าผมแปลง่ายๆก็อาจจะเป็นรถแบบเอาไปทำงานอย่างนี้นะรถคันใหญ่ๆเอาเก็บของไว้เยอะๆนะครับแล้วก็รถสปอร์ตนะครับรถของคนรวยนะครับนี่เจสเตอร์ 350,000 นะแต่ว่าถ้าใครจะซื้อถูกๆก็มีนะรถเก๋งนี่ไง 80,000 90,000 นะครับ 60,000 ก็มีดูดิ 45,000 ก็ยังมีนะครับนี่ลองมาเล่นดูครับเซิร์ฟนี้และต่อไปครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าสน.ตำรวจนะครับแล้วก็อยากจะฝากทุกคนนะครับว่าถ้าใครอยากจะเป็นหน่วยงานต่างๆภายในเซิร์ฟนะครับลองเข้ามาติดต่อแอดมินได้ที่ Discord ใต้คลิปนะครับนี่มีหมอตำรวจช่างอะไรต่างๆมีหมดนะครับเซิร์ฟนี้เปิดรับจำนวนมากนะครับเซิร์ฟเปิดใหม่ล่าสุดนะครับต้องการพวกหน่วยงานต่างๆเนาะนี่เลยครับมีลำไยด้วยครับตรงนี้ <laughs> ใช่ <laughs> นี่ลองมาเล่นดูแล้วก็ถ้าใครอยากติดต่อตำรวจก็มาตรงนี้ได้นะครับและถ้าใครรีบมาแล้วก็อยากเป็นหมอเป็นตำรวจนะครับผมบอกเลยว่าอาจจะได้เป็นนะเพราะว่าตอนนี้เขากำลังหาคนอยู่นั่นเองครับนี่เลยถ้าเป็นพวกตำรวจนะครับนี่ส่งพวกโจรเข้าเรือนจำได้จากตรงนี้เลยนะครับนี่มีสิทธิพิเศษกันเลยทีเดียวเชียร์ โคตรโหดแล้วก็จะมีตู้ทรงตู้เซฟของตำรวจนะครับนี่ทำอะไรได้หลายอย่างนะผมไม่แน่ใจว่าผมเป็นตำรวจหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน <laughs> เป็นตำรวจก็ยังไม่รู้เลยนะครับอ๋อมันยังไม่เป็นว่ะ นี่ครับลองเข้าไปในฐานทัพของตำรวจนะมีอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ยตรงนี้มีเหมือนห้องลับนะครับลองวิ่งไปดูดิ ห้องลับห้องลับโอ้โหฝั่งนี้ก็มี อะไรเนี่ยโอ้ห้องเอกสารของตำรวจไม่เคยมาเลยเนี่ย <laughs> ไม่เคยเข้ามาเหมือนกัน ตรงนี้เหรอลงไปได้อีกว่ะ เฮ้ยด้านล่าง เฮ้ยห้องนี้ไม่เคยมาเลยว่ะอ๋อมันต่อกันใช่ไหมกับห้องนั้น อ๋อนี่ไงนี่ไงวิ่งดูเฮ้ยทำไมมันซับซ้อนอย่างเลยวะ ใช่ไหมทุกคนมันซับซ้อนจัดเลยว่ะข้างใน <laughs> นี่ไงนี่ฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มีเดี๋ยวนะ ขออนุญาตวิ่งมั่วหน่อยเฮ้ยตรงนี้มีห้องขัง อ๋อนี่ไงถ้าใคร เกรียนนะครับอาจจะโดนมาจับมาห้องขังอะไรอย่างนี้แต่ประเด็นก็คืออ๋อนี่ไงเจอแล้ว โอ้โห โจรนี่ถ้าอยู่ในนี้เหมือนกับเขาวงกตเลยนะอาจจะงงได้นะครับนี่เอามาขังไว้ตรงนี้นะ <laughs> ทุกคนก็จะโอ้โหอยู่ในกรงขังนะครับนี่เลยถ้าใครเกรียนเกรียนมากๆนะอาจจะโดนจับมาในห้องขังนะครับและต่อไปครับแน่นอนว่าทำงานแล้วก็ต้องมาขายของนะครับตรงนี้เลยนี่เนี่ยจุดคลาสสิกครับเซิร์ฟนี้ถ้าใครชอบแนวแบบดั้งเดิมนะครับลองมาเล่นได้นะนี่เลยก็จะมีจุดขายของต่างๆนะครับเพียบเลยนะ มีหลายจุดเลยนะอันนี้ขายอะไรเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะ กด N อ๋อซื้อหมวกกันน็อกเหรอเรามีตังค์ได้ปะเนี่ยหมวกกันน็อกสีแดงซื้อหน่อย หมวกกันน็อกสีแดงแล้วก็ใส่ดูนะครับ <laughs> ทำไปเรื่อยแล้วตอนนี้ ฮึบอ้ายหมวกกันน็อกสีแดงทำไม มันรั่วตรงหัวเนี่ย <laughs> ดูเดี๋ยวมันรั่วตรงหัวนะครับเนี่ยตอนนี้ <laughs> แล้วก็มีอะไรอีกบ้างขายแร่ได้นะ ตรงนี้เหมือนมีอาวุธด้วยนะครับโอ้โหหยิบได้เลยไหมเนี่ยทำไมมันไม่หยิบอ่ะเพื่อน <laughs> แล้วก็จะมีสมุนไพรใช่ไหมตรงนี้ อันนี้เป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์นะครับ เฮ้ยร้านพิซซ่าว่ะ อ๋อประมาณนี้เนาะฝั่งนี้มีอะไรบ้างเนี่ยมันเยอะจังเลยวะ มีเหมือนโดนัทด้วยครับเฮ้ย ว่ะโดนัทงานโดนัทนะ หลายเซิร์ฟยังไม่ทำนะครับเนี่ยมี ขายหอยขายหอยนี่ถ้าใครอยากขายหอยมีปลาทะเลตรงนี้ด้วยนะ มีอะไรอีกบ้างเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นมะนาวนะมะนาวส้มเนาะตรงนี้ แอปเปิลเหรออ๋อเขาบอกว่าแอปเปิลแล้วก็ส้มใช่ไหมตรงนี้อ๋อนี่ไงส้มเช้งส้มเช้ง ส้มนี่ ดูแบบเหมือนมากเลยเนาะ อย่างเหมือนเลยนะ แล้วก็ฝั่งนี้มีอะไรเยอะเลยวะเนี่ยเราจะวิ่งดูให้หมดเลยใช่ไหมเนี่ยอันนี้น่าจะมะนาวนะหรือแอปเปิลเขียววะ แล้วก็จะมีงานท่อนซุงด้วยครับโอ้ท่อนซุงแบบนี้เลยเหรอท่อนซุงเหมือนอยู่นะใหญ่ดีแล้วก็จะมีไก่ด้วยนะ มีเนื้อวัวครับแล้วก็ นมวัวนะตรงนี้โอเคอันนี้เราพาดูแบบจริงจังนะครับเนี่ย <laughs> ดูกันหมดทุกอันเลยและในเซิร์ฟนี้ก็ยังสามารถเปิด story ได้นะครับมาเปิดตรงนี้ได้นะก็ต้องมีอีกแก๊งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็เชิญแก๊งนั้นไปนะมันก็จะให้เราแค่ใส่ ID ของหัวหน้าแก๊งอีกฝั่งเนาะแล้วเราก็ตั้งเงื่อนไขกับเขาได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครมีลูกน้องนะแล้วก็ลูกน้องอาจจะยังไม่มีอาวุธนะครับก็อาจจะตั้งแบบมือเปล่าเนี่ยตุ้ยกันแบบมือเปล่าครับต่อยกันแบบมือเปล่าได้นะครับเนี่ยแล้วมันก็จะมีแต้มขึ้นบนหัวนะใครถึงเท่าไหร่ก่อนก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับเนี่ยก็จะมีการเปิด story ได้จากตรงนี้เลยนะครับเนี่ยก็บวกกับตรงนี้นะไม่ต้องไปไกลนะครับและสำหรับใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆครับถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม